สวัสดีทักทายนี้บานาน่าก็กำลังจะไปจ่ายตลาดกับอาริฟอีกแล้ว
วัน
อะไรเนี้ยจะตามมาทำไมกันทุกอาทิตย์
อย่าบ่นมากเลยครับพี่กล้วย เร็วๆรีบไปจะได้รีบกลับ อาริฟไม่ชอบพ่อค้า
แต่พี่กล้วยน่ะชอบนะหมายถึงพ่อค้าเขาน่ารักอัธยาศัยดี friendly ทุกคนเลยอ่ะ
สวัสดีครับพี่สาวคนสวย
นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลย
สวัสดีจ้าน้องสาว
สวัสดีค่ะ มาจ่ายตลาดทีไรก็ใจฟูตลอดรู้สึกเหมือนว่าบานาน่า
รู้
popular สุดๆแต่ก้าวเท้าเข้ามาในตลาดเลยอะ
ตั้ง
รีบๆไปซื้อของเถอะครับพี่กล้วยรีบจะทนไม่ไหวแล้วนะครับ
อา
โอเคได้เลยจ้าได้เลยจ้าไปซื้อของกันร้านแรกที่พี่กล้วยจะมาซื้อคือร้านขายพริกหยวกอีกแล้วสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มเหมือนเดิมนะจ๊ะน้องพ่อขาเอาสีละครึ่งกิโลก็จะรวมเป็น1กิโลในราคา40ลีลาหรือว่า30บาทช่วงเนี้ยกล้วยชอบทำพริกหยวกทอดมากอร่อยสุดๆเดี๋ยวซื้อไปทำอีกดีกว่าโอเคซื้อเสร็จเรียบร้อยก็ไปร้านผักใบเขียวต่อได้
แปด ร้าน ก็ เอา ใน บาท มัน
สวัสดีครับพี่สาววันนี้รับผักอะไรดีครับ
เอาต้นหอมมาให้พี่ก่อนเลยจ้ะ2 มัดละ20ลีลาหรือว่า15บาท
ดูสิ
ผักชีไม่มีรากอีกแล้วถึงพี่จะชอบน้องๆแค่ไหนแต่ยังไงก็ไม่ได้ยังไม่เอานะจ๊ะเดี๋ยวไปดูร้านอื่นก็เอาผักสลัดแทนละกัน1หัวละ40ลีลาหรือว่า30บาทไปเอาอะไรอีกดีนะ
ถึง ไหน งั้น หัว ตอบ งุย
ในที่สุดหัวไชเท้าก็มีมาขายสักทีหัวเล็กมากเลยอ่ะราคาก็แรงอีกกิโลละตั้ง70ลีลาหรือว่า53บาทเลือกไปสัก2หัวก็แล้วกันต้มน้ำซุปทำก๋วยเตี๋ยวกินดีกว่าเดี๋ยวจ้าไปเพิ่มอีก1หัวรวมเป็น3หัวก็แล้วกันแล้วก็ได้ราคา25ลีลาหรือว่า19บาท
แต่ แถม อีก เดี๋ยว เอาไป เดี๋ยว เอา รวม ช่าง อุ๊ย
ดีมากราคานี้เลิศ
เอาอะไรเพิ่มอีกไหมครับบรอกโคลีก็สดดีนะครับ
ไหนพี่ขอดูหน่อย
อุ๊ย
สดจริงพี่ก็เอาหัวนี้แหละรับไปจ้าเอาไปทำผัดบรอกโคลีกินดีกว่าไม่ได้ทำนานแล้วแถมราคาก็น่ารักด้วยแค่40ลีลาหรือว่า30บาทเองคือใบของดอกกะหล่ำมัดละ35ลีลาหรือว่า27บาทสามารถใช้แทนผักคะน้าได้ว่าที่เนี่ยไม่มีผักคะน้าขายค่ะเซ็งมากแต่ตัวเนี้ยก็พอใช้แทนได้จะเอาไปทำผัดซีอิ๊วกินดีกว่าโอเคจ้าน้องๆพี่เอาแค่นี้แหละคิดตังค์ไหมพี่ได้เลยทั้งหมดก็จะรวมเป็น180ลีลาหรือว่า135บาทเรียบร้อยอารีบเอาของใส่รถเข็นได้แล้วนะจ๊ะน้องๆพ่อค้าทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาอุดหนุนใหม่จ่ายตลาดวันนี้เราก็มากันตอนเย็นอีกแล้วเพราะว่าต้องรออารีบเลิกงานก่อนถึงจะมาได้ตอนนี้ก็เป็นเวลา
งั้น รับ เดี๋ยว แถม หัวละ นี่ สับ เปล่า ค่ะ แต่ เดี๋ยว โอ คิด ทั้ง เรียบ ไป มา เพราะ ซึ่ง
17:30 น.แต่ตลาดปิดตอน
ที
2 ทุ่มนะคะโอเคต่อไปร้านขายมันฝรั่งกับหัวหอม
โอ
เอากี่โลดีจ๊ะวันนี้น้องสาว
เอาหัวหอม2กิโลค่ะพี่พ่อค้า2กิโลก็จะราคา40ลีลาหรือว่า30บาทเครื่องดื่มยอดฮิตของพ่อค้าในตลาดก็คือชาดำร้อนๆที่น้องเสื้อแดงเอามาเสิร์ฟไม่ว่าอากาศจะหนาวหรือว่าจะร้อนก็จะดื่มกันตลอดเวลาเลยค่ะแล้วก็เอามันฝรั่งลูกใหญ่ด้วยเอา 2กิโลค่ะพี่พ่อค้าราคามันฝรั่งก็คือถูกสุดๆกิโลละแค่20ลีลาหรือว่า15บาทเท่านั้นรวม2อย่างที่ซื้อไปก็จะเป็นราคา80ลีลาหรือว่า60บาทจ่ายตังไป 100
บาท อาจ ไม่ เขา ค่ะ เอา รัก สุด บาท
พ่อ
ค้าทอนคืนมา 20 เวลามาจ่ายตลาดมีหลายคนสงสัยว่าที่ตุรกีไม่มีเงินเหรียญหรอเคยเห็นเราใช้เงินเหรียญเลยต้องมีสิคะเขาไม่ค่อยใช้กันเพราะว่าพ่อค้าน่าจะตั้งราคาเป็นตัวเลขกลมๆ
เวลา ก็จะ ที่ ไม่ ก็ต้อง แต่ เรา
ก็คือ 10 15 20 30 35 40 45 50 มันก็เลยจะทอนง่ายไงต้องใช้เหรียญพกแล้วหนักแล้วก็จะไม่มีสแกนจ่ายแบบที่ไทยเรานะคะ
มัน ไม่ พก แล้ว
ใช้เงินจ่ายเลยจ้า
ใช้ อุ๊ย
เจอแล้วผักชีรากกูดละ
มา
20 ลีลาหรือว่า 15 บาทเจอที่ร้านนี้ร้านที่มีแม่ค้าใครไม่เคยเห็นแม่ค้าก็ดูเอาไว้ซะนะคะอาชีพค้าขายแบบนี้ผู้ชายจะนิยมทำมากกว่าผู้หญิงเพราะว่ามันเป็นงานหนักแต่ผู้หญิงก็สามารถทำงานทุกอย่างได้ปกติเหมือนผู้ชายเลย
มา ร้าน ใคร อา ผู้ เรา แต่
แค่ไม่นิยมเป็นแม่ค้าแค่นั้นไปร้านขายมะเขือเทศ
ต่อ พี่สาวครับผมให้พี่ครับ
งุยน้องพ่อค้าน่ารักมากมะเขือเทศก็น่ากินน่ากินลูกสดเต่งตึงเหมือนน้องเลยอ่ะพี่เอามะเขือเทศลูกเล็ก1
ลูก เงิน
กิโลก็ได้จ้ะราคา
รา
50 ลีลาหรือว่า 38 บาทเจอกันใหม่ไปแล้วจ้าสาพี่งอนโอเคอารีฟเอาของใส่รถเข็นเสร็จแล้วก็ไปร้านอื่นต่อได้
ไว้ เดี๋ยว โอ ตอบ
ไปก็เป็นร้านผักหลากสี
อ้าวสวัสดีครับพี่สาว
สวัสดีจ้า วันนี้กล้วยก็จะมาซื้อแตงกวาอีกเช่นเคยพี่กล้วยจะเลือกใส่ถุงเองนะอารีโหทุกคนแตงกวาราคาถูกมากกิโลละแค่
เดี๋ยว โอ้ แตง
30 ลีลาหรือว่า 23 บาทเท่านั้นแถมก็ยังลูกอ่อนแล้วก็ลูกสดมากเวอร์เอาไปชั่งแล้วมันก็เกินโลมาหน่อย
แถม พอ
ก็เลยรวมเป็น
ก็เลย
40 ลีลาหรือว่า 30 บาท แล้วกล้วยก็เอาเลมอนถุงละ
แล้ว
40 ลีลาหรือว่า 30 บาทด้วยซื้อ
ซื้อ
2 อย่างก็จะรวมเป็น 80 ลีลาหรือว่า 60 บาทซื้อร้านละอย่าง
ซื้อ
2 อย่างได้เจอพ่อค้าเยอะๆไง
จะได้ เอ้ย
ไม่ใช่
จะ
ได้กระจายรายได้ให้ทั่วถึงทุกร้านไปร้านขายไข่ไก่เจ้าประจำอาริฟน่าจะชอบพ่อค้าร้านเนี่ยที่สุดแล้ว
ตอบ อา สวัสดีจ้าน้องสาว
สวัสดีค่ะพี่พ่อค้า
และ
แน่นอนว่าเราก็จะมาซื้อไข่ไก่ใบสีขาวเบอร์0
เรา เอา
30 ใบราคา
ใน
220 ลีลาหรือว่า
หรือ
165 บาทซื้อเสร็จแล้วก็จ่ายตังค์ไปให้เรียบร้อย
ซื้อ ไว้มาอุดหนุนใหม่นะน้องสาว
ได้เลยค่ะพี่พ่อค้า
ไป
ป่ะอารีฟไปร้านฝั่งตรงข้ามเป็นร้านขายแผ่นแป้ง
เพราะ ว้าย
วันนี้พ่อค้ามีเพื่อนมาช่วยขายตั้ง2 คนแน่แถมคัดหน้าตามาด้วย
แถม หล่อทุกคน
อ้ายวันนี้พ่อค้ายิ้มแล้วก็โบกมือให้บานาน่าอีกแล้วอะ
ใน
ในที่สุดบานาน่าก็ทำลายกำแพงหน้านิ่งของพ่อค้าได้ละ
บ
เราก็มาซื้อแผ่นแป้ง 5 แผ่นราคา
ใน
50 ลีลาหรือว่า 38 บาทเดินต่อไปอีกแค่ไม่กี่ก้าวบานาน่าก็มาสะดุดกับความขาวของพ่อค้า
พอ เอา เอ้ย
ไม่ใช่
สะดุด
สะดุดกับความขาวของเห็ดต่างหาก
สวัสดีครับพี่สาวเอาเห็ดกี่โลดีครับ
ดูจากป้ายกิโลละ 100 ลีลาพี่เอาครึ่งโลก็แล้วกันจ้าเป็นราคา
เงิน ก็จะ
50 ลีลาหรือว่า 38 บาทครึ่งโลน่ะก็ได้เยอะมากเลยรีบจ่ายตังค์ได้ไปแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวพี่มาอุดหนุนใหม่
ครึ่ง อา ไป งุย
หวยเล้งร้านเนี้ยราคาถูกมากส่วนพ่อค้าก็ร่าเริงเชื้อเชิญลูกค้าสุดๆกิโลละแค่
สุด กิโล
30 ลีลาหรือว่า 23 บาทเองก็เอามาครึ่งโลเลยอารีบอกพ่อค้าไป
งั้น เอา
ยังไม่ทันไรค้าก็เอาใส่ถุงให้เรียบร้อยละก็จ่ายตังค์แล้วก็เอาผักใส่รถเข็นได้และร้านต่อไปเราก็จะมาซื้อผลไม้เราไม่ได้ซื้อนานแล้วส้มเช้งนี่แหละดูหนาวมาเมื่อไหร่ส้มก็จะเยอะมากตลอดแถมราคาก็ถูกด้วยช่วงเนี้ยส้ม
พอ งั้น และ เรา เรา เอา หรือ ส้ม แถม ช่วง
3 กิโลก็จะราคา 100 ลีลาหรือว่า 75 บาทเท่านั้นก็เอา
งั้น
3 กิโลไปเลยดูสิลูกสดแล้วก็ใหญ่มากด้วย
ดู
ไปแล้วนะจ๊ะน้องพ่อขา
โอเคซื้อของเสร็จแล้วก็กลับบ้านกัน
งุย
เดินผ่านร้านเห็ดพ่อค้าแอบมองบานาน่าด้วย
น้อง คนสวยก็เงี้ย
แล้วพวกเราก็กลับมาถึงบ้านกันตอน6 โมงเย็นเป๊ะ เราใช้เวลาในการจ่ายตลาดแค่ 30 นาทีเท่านั้น เพราะว่าบ้านเรานะอยู่ใกล้ตลาดมาก และตลาดก็จะเปิดแค่เฉพาะวันศุกร์ หลังจากนี้ก็มารอดูคลิปทำอาหารของบานาน่าที่แน่นอนว่าก็จะต้องใช้ผักในตลาดเอามาทำตามที่ได้ spoil ในคลิปไปแล้ว และนี่ก็คือผักผลไม้ที่พวกเราซื้อมาในราคา 900 ลีลาหรือว่า 675 บาทไทย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน
บ๊ายบายค่ะ